ตัวแล้วครับ
เกี่ยวไว้บอกกันนะ
ปุ๋ยแป้งครับ
ครับอันนี้เอาปุ๋ยมาขว้างเออไม่ใช่ครับเอาปุ๋ยมาใส่น้ำแล้วครับ
ปัดไปมาฟางกัน
ครับ
เดินทำมาแล้วครับ
ครับ ปุ๋ยมาใส่แหมละ
ผลแล้วครับหมดแล้วครับ
ปลูกได้กี่วันแล้วเหรอ
สี่วันครับ
ปลูกได้สี
สามวันสี่วันครับ
่วัน ปลูกได้สี่วันเอาปุ๋ยมาใส่เลยครับ
เออสูตรปุ๋ยเบอร์ฮอนะครับ
เห่งมันเนาะ เห่งนี่มันใหญ่ครับ
สูตรปุ๋ยเบอร์ฮอนะครับ
เห่งก็มันมีหนอ
เติมหวนกันนะครับนี่ครับ
เดี๋ยววิ่งได้แล้วเนี่ย
ครับ
วิ่งได้หรอ
โอ้มันจับห่อนเนี่ย
อันนี้เจ้าแรกครับ
มันบดสองวันเลยไงอะไร
เจ้าแรกที่เขาลงตะกร้าเนาะสี่สิบ
จริงห่อนั่นสมุ
เดี๋ยวเปิดมาใส่ปุ๋ยแล้วครับสี่วัน
แห้งมัน
เฮ่มาเฮ่ไหนอ่ะ
ตะหวาใส่ยาคุมครับวันนี้มาใส่ปุ๋ยครับ
เออ
จงความความไหม
เมื่อตีใจ
อันนี้ใส่ใส่ปั้นเหนือปั้นเหนือเพิ่มมาแล้วเหรอ
ไม่ใจยังไง
เออ
เจ้านี่
ปีนี้เปิ่นใช้รถปลูกครับ รถเก่าญี่ปุ่นนะครับปลูกเนาะ
อืม
ปีนี้
ลง
ก็เลย
ดู แหมมัน
เข้าเลยแน่นนะครับปลูกได้ สามวันสี่วันนี่ก็เขียวเลยครับบะหมี่กันเหลืองเลยเนาะ
เจ้ามันนะครับเจ้ามัน
ครับ กาเปิ่นงามครับ
โอ้
คัดเอาที่งามๆมาใส่ครับ
หลอกมันบอก
ครับ บ้านข้างกันนี่เนาะ บ้านข้างกันนี่เปิดปลูกไปวันก่อนนะครับ อันปั่นที่เขา มาดูกาเบอร์นี้ เปลี่ยนใจจากเสาเอสเป็นเสาห้าครับ พอดีปั่นข้างนี้เปิดมาใส่ปุ๋ยครับ ครับ นี่เปิดมาใส่ ปุ๋ยแล้วครับมันเล่งมันละ พอกามันน้อยลงไปเนาะครับมันหนาวเอาก็เลยเออ มาเห่งมันหน่อยครับผม อืม เอามาดูสี่วันนี้ หาได้พ่นยาฆ่าแมลงเห็นแล้วครับผม เพี้ยกระโดดหลังขาวเนาะครับเนาะ มันมีเฮ้ย คนใส่ปุ๋ยแล้วจะเพิ่มเป็นพ่นยาละ เพี้ยกระโดดหลังขาวครับ อืม เพี้ยกระโดดหลังขาวต้องพ่นเนาะครับเนาะ ต้องพ่นยาเลย ไว้หลายวันบ่ได้ครับไว้หลายวันเดี๋ยวมันเหลืองแดงหมดอะ อืม เข้าเป็นติดจัดไว้ครับเขียวเลยเนาะ ติดจัดไว้ครับเขียวริ้วเลย อืม หน้านี้มันเขียวเวยกับหูเนาะ ถ้าเป็นหน้าหน้าปีนี่คือเขียวจ้า หน้านี่เขียวเวย ติดเวยครับ ครับ วันนี้มาเห่งคือเจ้าเปิ้นใส่ปุ๋ยนะครับ พอวันเขาตะวาเปิ้นใส่ยาคุมครับวันนี้เห่งคือเปิ้นใส่ปุ๋ยเลยครับ เขาบังคับมาเลยนะครับเนาะ บังคับมันกินปุ๋ยเลยครับ พอตะวานี่ใส่บัตรตันนาสิบหกให้ วันนี้ก็เลยมา ใส่มันครับพอตะวานี่เขาใส่ยาคุม วันนี้เขามาใส่ปุ๋ยเม็ดครับยูเรียล่อๆเลยครับ ใส่เนาะ ยูเรียสดๆเลยครับ บะมีอย่างผสมเลยครับผม ครับ วันนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปช่วยกันก่อนนะครับเนาะขอบคุณครับที่รับชมและกดติดตามครับ ขอบคุณครับ